ครับสวัสดีครับ ทีเด็ดของวันนี้น่าจะเป็นชุดนี้แหละ นะ อันเนี้ยนะครับต้องใช้ เลื่อยตัดเหล็กตัดนะครับ เป็นพระพิมพ์นางพญา อันนี้ต้องเรียกว่า เข่าตรง เห็นความเก่าไหมครับว่า เนื้อเป็นชั้นแบบเนี้ย แบบเดียวกับ กู่วัดกระชายเลย
ใช่ครับ ใช่
อันเนี้ยแบบเดียวกับกู่วัดกระชายเลย เห็นไหมเนี่ยต้องใช้ใบเลือดตัดเหล็กตัดเลย
อะไรวะ
ซึ่งแบบเนี้ย บอกเลยครับว่าต้องมี500 ปี
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำอ่ะต้องมี500 ปี
เป็นยุคอู่ทองนะเนี่ย วิทยาตอนต้นอู่ทอง
ใช่ ต้อง500 ปีอะครับ
เนื้อเป็นหินไปแล้ว
เนื้อเป็นหินไปแล้วอันนี้คือแน่นอนครับ ตัดหรือไม่ตัดล่ะ ประวัติของพระนางพญาเนี่ย คือ จะเรียกอะไรดีอะพระมารดาของพระนเรศวรหรือแม่พระนเรศวรเป็นผู้สร้างนะ
ครับ
ใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าวันนี้ นะ เรายึดติดก็ว่าแบบนี้เป็นล้านเนื้อต้องแบบนี้พิมพ์ต้องแบบนี้เดี๋ยวใจเย็นๆ พระนางพญาเขาสร้างไว้กี่ครั้งกี่ที่ แต่แบบนี้ นะสิ่งที่ยืนยันก็คือ นะการเซตตัวของดินแบบนี้ ซึ่งผ่านระยะเวลามา500 ปีเนี่ยมันจะเก๊ไหมล่ะ
อันที่มันดูง่ายพระองค์นี้
ถ้านางพญาแบบนั้นเราต้องซื้อกันองค์ละ2 ล้าน
ใช่
แบบนี้แขวนไปเลยครับ
นี่แสดงเจ้าของก็เตรียมแบ่งนะ
ตัดไปเยอะแล้ว
ตัดไปหลายองค์นะ
ตัดไปเยอะแล้ว
เหลือ4 องค์
ผมเชื่อว่าเนี่ยเขาตัดไปเยอะแล้วเขาขีดเตรียมจะตัดแล้วครับ เห็นไหมฮะถ้าคุณเล่นที่ความเก่า คุณจะอยากได้นางพญานี้ไปแขวนทันที ถ้าคุณเล่น
พุทธคุณเนี่ย
ถ้าคุณเล่นเพื่อ นะครับคิดว่าจะค้าขายแบบนี้ก็ขายได้นะ
ขายได้
เพราะคนที่เขารู้ว่าเนื้อดินแบบนี้ คือ400-500 ปีมันเทียบเคียงนะครับกูว่าจะใช่ ดีไม่ดีเทียบเคียงได้
ก็ยุคนางพญานะ
ใช่มันก็ยุคเดียวกัน
ใช่
บางคนเนี่ยดีไม่ดีเอานี่ไปเทียบเคียงกับอะไรนาดูน
อืม
แต่นาดูนมันพันกว่าปี แต่เนี่ย500 ปีแน่นอน ใช่นะเห็นไหมมีคนคิดถึงนาดูนด้วย พี่น้อยเก็บถังขยะออกมาให้หน่อย มันมีกลิ่น
มันโชย
นะครับ แล้วรู้เปล่าว่าเนื้อแบบเนี้ยเขามักจะไปทำอะไร
ทำไมอะพี่
แกะพระไง
อ๋อ
พอบ้านพูดเลยแกะไงพอบ้านรู้เลยคือไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ย
เนื้อมันได้แล้วอะเนาะ
เนื้อมันได้แล้วเขาเอาไปแกะ
เนื้อมันได้
อ่าอ่า
ใครที่ยังไม่มีพระนะครับ นางพญาใช้นะ
โอ้ได้
เรื่อยเลยไหม <laughs> ไอ้เขาไปตั้งแผง
จริงๆอ่ะถามจริงอ่ะอยากตัดนะเดี๋ยวนี้เขามีเลเซอร์
ใช่ ใช่ตัดตรงเป๊ะเลย
เดี๋ยวนี้เขามีเลเซอร์ตัดไหมครับ
ตัดไปเรื่อยนี่คือหินกันนะ ถ้าเป็นหินตัด
ใช่มันเป็นหินแล้ว
เจอหินมันเรื่อยไม่ค่อยเข้า
Very good
กิติรัตน์
ใช่ไหมฮะคือถ้าเกิดว่าใช้เรซินตัดมันได้นะถ้าใช้เลื่อยตัดอ่ะ
เรื่องของ
เลื่อยตัดมันจะสะดุด
ไม่ได้ไม่ตรงพี่บางทีแตก
บางที
ผมเชื่อนะว่าที่เขาตัดเข้ามาได้ไม่หมดเนี่ย
ใช้
เพราะว่าองค์ริมอ่ะ
เลื่อยยาก
องค์ริมมันตัดได้แต่พอองค์กลางๆมันตัดไม่ได้แล้วไง
เดี๋ยวนี้ไอ้ตัวน้ำนะพี่ที่ตัดหินอ่อนอ่ะ โอ้โหโคตรคมเลย
ปกติเนื้อเขียน
ต้องใช้ตัวนั้นว่ะ
ซอง
ตัวตัดหินอ่อนอ่ะใช้น้ำ
ตัดแบ่งเก็บให้ผมหนึ่งองค์
โอ้ย
ถ้าคุณจะหาพระนางพญาอายุ500 ปีใช้ก็คือยุคเดียวกับนางพญาองค์ละ3 ล้านนั่นแหละ
ใช่
นี่แหละครับยุคเดียวกันเลย อ๋อความเก่าแบบนี้ไม่มีใครทำได้แล้วครับ500 ปียังไม่เล่นกันเลยครับ จะบอกว่าเป็นเกจิสร้างก็ไม่ได้เพราะเกจิจะให้เต็มที่ก็100 ปีเอา อันนี้500 ปีครับ
มีคนมาขอองค์หนึ่ง
ใครที่อยากได้ผมให้2 องค์แล้วกัน
ที่จะตัด
ลักษณะของพิมพ์เห็นไหม เกตข้างบนเห็นไหม เกตหู
จะแบ่งยังไงไม่รู้
ใช่พี่ไม่ต้องวิ่งเลย
เกตหูมันก็พิมพ์นางพญาเลย
มันเผลอมันแตกนะพี่มันร่อนมันไม่ตรงกันอ่ะ
เอ้ยมันต้องใช้น้ำด้วย
เออมันต้องยิงแบบน้ำแบบที่ตัดหินอ่อนอ่ะใช้น้ำยิงอ่ะ
ใช่ ใช้น้ำยิงกระถินอ่อน
ใช่
เลเซอร์จัดได้ไหม ร้านจิวเวลรี่
เลเซอร์
ตัดก่อนแล้วค่อยเอามาให้ดีกว่าให้2 องค์เนี่ยใครเอานะเอาองค์ละหมื่นเนี่ย
อืม
2 องค์อ่ะใครเอาองค์ละหมื่นมีโควต้าให้2 องค์
จะได้ตัด
แล้วองค์ละหมื่นเนี่ยให้องค์นี้
แต่ต้องรอด้วยนะ
กับองค์นี้
คนละหมื่น สององค์
องค์นี้กับองค์นี้ นะครับส่วน2 องค์ที่เลผมเก็บไว้ ให้องค์ละหมื่นน่ะใครที่อยากได้พระนางพญาแท้ๆอายุ500 ปีไว้ใช้นี่ตอบโจทย์ครับ กับองค์ละ3 ล้านกับองค์ละหมื่น
พุทธคุณเหมือนกัน
ซึ่งองค์ละหมื่นเนี่ยแท้แน่ๆด้วย
ผมจองหนึ่งองค์
ใช่
แท้แน่ๆด้วย อ่ะโอเคใส่ไข่ปลานึกในใจและองค์ละหมื่นจะขายทำไม
อืม
นะครับอ้าว โอเคครับคุณทอมนะเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้1 องค์ที่เก็บไว้ให้2 องค์ก็คือคุณกับผมนั่นแหละ นะครับแบ่งให้แฟนเพจ2 องค์ไปดูเนื้อกันไม่ปิดไม่ได้แล้วนะครับ
อ่าพี่ตุ๊กตุนวีเค
ไม่ทันแล้วนะครับ
โอ้พี่ตุ๊กตุนนะ
ได้แค่นั้นครับ
ผมให้พี่คนเดียวแล้วกัน ผมถามว่าแบบนี้ต้องไปเสียองค์ละ3 ล้าน
คุณเหมือนกัน
3 ล้านกับ10,000พุทธคุณเหมือนกันแน่นอน
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไอเนี่ยดูง่ายกว่าด้วยเพราะอะไรเพราะดินแบบนี้มันเก๊ไม่ได้ครับมันหินไปแล้ว
ไม่ต้องผจญภัยครับ
ใช่
วันนี้
เนื้อเดียวกับกุวัดกระชายเนื้อเดียวกับกุบางกระทิงไง
คนไม่เคยเห็นเนี่ยพอเห็นก็เออแบบนี้เก่าจริง
แบบนี้คืออันนี้แขวนสบายใจด้วย
ครับ คนดูไม่เป็นยังรู้เลยว่าแท้อย่างเงี้ย
เออ
ดูง่ายอ่ะ
เนี่ยคือพิสูจน์ความเก่าได้จริง เค้กเก๊แบบนี้ก็ไม่มี
ไม่มี
แต่ผมเชื่อนะบ้านว่าแบบนี้ไม่ได้มีแค่นี้หรอก
ค่ะ
ถ้าพระที่แตกกุออกมาจากที่ไหนสักที่อ่ะไม่มีแบบเดียวแต่คือเขากระจายไปไหนบ้าง
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมให้พี่ องค์นี้ละกันนะพี่ตุ๊กตุ่นวีเค นะครับ หมดเขตแล้วนะ พระชุดนี้นะ
เรื่อยๆ
ผมบอกเลย
ไม่ตัดเลย
มัน
ไม่ได้ด้วยตะเหล็กเล่นไม่ได้อันนี้ต้องเข้าน้ำมันคือเวลาเขาตัดหินน่ะ
แช่น้ำก็แช่น้ำ
ตัดหินอ่อนนะพี่ตัดหินอ่อน
มี ไม่ร้านหินอ่อนน่ะ
แล้วเศษล่ะครับ
ใช่
ฮะ
แล้วเดี๋ยวมันจะยิงมันจะ mark แล้วมันก็ยิงเป็นป๊าบป๊าบ
ใช่
แล้วเศษล่ะครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็มีเลเซอร์เดี๋ยวลองดูว่าจะตัดวิธีไหนได้ แต่ผมบอกเลยนะครับหมดเขตแล้วนะไม่ต้องปิดมาแล้วองค์อื่นนะองค์ละ50,000นางพญาเก๊หรือนางพญาพระเกจิย้อนยุคยังแพงกว่านี้
อืม
นางพญาเก๊ๆเนี่ย หรือเกจิย้อนยุคยังแพงกว่านี้แบบเนี้ยด้วยความเก่าของเนื้อที่เห็นตอนเนี้ยคุณแขวนยังมั่นใจสบายใจแล้วว่าได้แขวนนางพญาแท้ๆยุคต้นด้วยนะ
โอ้แบบนี้มันยุคต้น
นี่ยุคต้นครับ
เนี่ยแพ้ปลาเปล่า100 เมตรที่วิศวะ
ใช่ เนี่ย และอันเนี้ยคือยุทธยา ดินเนี้ยเป็นดินยุทธยา
วิทยาอูทอง
ดินยุทธยา นะครับเพียงแต่อันนั้นน่ะดินพิษโลก เพราะอะไรเพราะอันนั้นน่ะคือแม่พระนเรศวรเนี่ย
ใช่
อยู่พิษโลก
ต้อง
เรียนพิโลกแต่ว่ายุคเดียวกันนะครับ
แต่พระนเรศวรเนี่ยถูกไหม
ใช่ครับ
ท่านครองอยุธยา
ถูกต้อง
สวัสดีครับพี่บอล
ความเก่าใกล้เคียงกัน
องค์นี้นะพี่แคปหน้าจอองค์นี้ไว้นะครับพี่ตุ๊กตุน แคปหน้าจอองค์ของพี่ไว้
ล่างซ้าย
มาขนาดเนี่ยขนาดอยู่ในกุเดียวกันเนี่ยดูเส้นคอยังต่างกันเลยแต่ละองค์เห็นไหม
ยังต้องมีหลายพิมพ์
มีไหนพิมพ์แต่พิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์เข่าตรงชัดเจนก็คือถอดพิมพ์มาจากพิษโลก
ใช่ ใช่ครับ
อันเดียวกันเด้
เนื้อก็ไม่มีกัน
แบบนี้แบบใช้แบบนี้คือแท้แท้ที่เรียกว่า มันปิดประตูเก๊อะ ได้แขวนนางพญาอายุ500 ปีอันนี้ชัดเจน
ฮะ
แล้วเล่นพระมา20 ปียังไม่เจอในวงการด้วยนะ
ไม่เจอ
ครับ
ไม่เป็นแผง
นะ น็อตหาวิธีตัดทีที่ ต้องติดต่อร้านหินอ่อน หรือว่าร้านยิงเลเซอร์